นาม
นามได้ เช่นครูบอกว่า What food do you
Movie
Like
like อ่ะสมมติครูถามฟ้า What food do you like
I like noodles.
อ่ะ She likes
No.
noodle ป้อง What color do you like
I like black.
อ่ะ He likes
<laughs>
he ไง ก็ he เป็นผู้
นึกว่าชี
ชาย
ไม่ได้พูดว่า she พูดว่า he he เป็นผู้ชายไง นี่ครูพูดสรรพนามที่สามแล้วก็จะเป็น he likes black
He like black.
เขาไม่ได้บอก blue ทีนี้ครูเปลี่ยนคำถามเป็น What is your favorite
ปลาทู
นะอ่ะตรงนี้ก็บวกคำนามใช่ป่ะ
Tom and Jerry
เมื่อกี้บอกว่า อะไรนะ
Tom and Jerry เมื่อกี้แล้วหนุกไหมไม่หนุก
Tom and Jerry อ่ะคราวนี้จำคำถามได้ยังล่ะเออเมื่อกี้ถามว่า What food do you like ชอบอาหารอะไรไม่เจาะจงใช่ป่ะ ทีนี้ครูเปลี่ยนคำถามเป็น What is your favorite noodle แปลว่าครูถามแล้วว่า ที่โปรดปรานเนี่ยที่ชอบมากคืออะไรอ่ะถามคำถามฟ้าอีกรอบหนึ่ง What is your favorite noodle
น้ำตก noodles
น้ำตก noodle Do you know น้ำตก noodle
กินทุกวันเลย กินทุกวันเลย
Do you know? Do you know? No no ว่าอะไรคะ no K
ไม่ ไม่ชอบ
No Do you know น้ำตก noodle รู้จักไหมน้ำตก noodle อ่ะ
รู้จัก
อ่ะ Who like น้ำตก noodle hands up นี่เหรอ ชอบไหมอันนี้คนนี้ชอบ Is it delicious?
ต้มยำก็ชอบ
Delicious ไหมฟ้า
Yes.